ใครคือมีนาขวัญเป็ดนะ
สวัสดี YouTube ผมจะมาสอนวิธี mewing ที่ถูกต้อง
สวัสดียูทูบคนนั้นก็จามไม่หยุดเลยผมจะไป
คนไหนคนไหน คนข้างหน้าเหรอ
เขาน่าจะป่วย จามไม่หยุดเลย เสื้อจามกี่รอบเนี่ย
นี่คือก่อน mewing นะครับ
ปล่อยห้าห้านะ จ้ะ
และนี่คือหลัง mewing
ลงไปไหนวะ
ผมจะไม่ทำให้เธอเสียใจแน่นอน
See no different mewing is useless
แต่โปรโมชั่นก็ไม่แน่ ติดตามคลิปอะไรของกูได้ในอีก ยี่สิบวัน
ติดตามคลิปของคุณได้ใน
ไม่ไม่ต้องมาติดตามอะออกไป
ติดตามคลิปที่แล้วของกูได้ ในหนึ่งลบอะไรวะในติดลบสิบห้าวัน
เอ่อ September nine September nine
กูทำงานอยู่
ความน่าจะเป็นกับแคลอะไรจำเป็นกัน
ความน่าจะแคล
แคลอรี่เหรอ
You might confuse about between
เอาแล้วกูลืมบวกสี่อีกแล้ว
probability and possibility.
ไอ้อ้วนนี่มันลืมบวกสี่เปล่าวะ หรือมันไม่ต้องบวกสี่วะ
ไม่มีการปรับเลยนะต่อให้ได้เจ็ดสิบเก้าหกสิบเก้าเจ็ดสิบสี่มาสเตอร์ก็ไม่ปัดนะตามนี้นะ
ต้องบวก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  อ๋อ integrate โอเคต้องต้องบวกสี่
ทำอะไรเพราะว่า
มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เมื่อวานมาสเตอร์ส่งไลน์แล้วนะครับ
คุณประทัศน์
ว่าให้ปัด
ผมมีคำถาม
บอกเพลงวันนั้นนะทีละพุทธนะถ้ามึงมามันไม่ทันแล้ว
คุณคิดว่า มะนาวอะไรอยู่นอกโลก
กรรมการเขาไม่ให้ข้อสอบแล้วจะได้
ดากไหม
เก้า มึงมานั่งยังเครียดอีกกับมึงมึงถึงได้หยุดอยู่ เชื่อเตอร์แล้วว่าสอบเจอสอบซ่อม วันที่ว่าสอบซ่อมเนี่ยก็สอบ กลายเป็นเด็กเกเรเลย เพราะฉะนั้นทำงานมาส่งครับ
ก็คืออันนี้เป็นคร่าวๆของพวก
สิบสองข้อก็ได้
พวกเด็กริมประตูนะ ว่ามันเลื้อนแค่ไหน Say something
เซซามีเซซามีโบบีบู
นั้นที่ <laughs> What the fuck ไม่ give up เหรอ ไอทีไม่ give up ปะ ไม่ใช่มันคนละอันเนี่ยไม่ตกปลาแล้วอันนี้ไม่ใช่ตกปลา
เอาไป
ตกปลาอยู่จนถึงตอนนี้
คืออะไร
ได้พันล้านหรือยัง
คำว่า civilization แปลว่าอะไรเหรอครับ
ไอเอลแบนเท่าไหร่เนี่ยเรา
เอามือถือมาขอจะมา AirDrop ออกมา เลิกเลิกทำ